การเที่ยวคาเฟ่แบบยุค New Normal
New Normal คือ Dirty ที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเข้มข้น รสชาติถ้าเกิดใครชอบกาแฟน่าจะชอบมาก
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา สาม คนกับรายการ Let's Go Travel ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
Let's go travel ลิ
ร้าน
ลิกาคาเฟ่
ลิกะคาเฟ่ค่ะ ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ใจกลางจังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่แนวแบบมินิมอลมินิมอลนะคะ และแถมครั้งนี้นะจ๊ะ การเที่ยวของเราพิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะเป็นการเที่ยวแบบ New Normal
New Normal
ใช่จ้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าการเที่ยวแบบ New Normal เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเลยนะคะ ไปกันจ้า
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ชิมเครื่องดื่มกันเรียบร้อยแล้ว โดยเมนูที่เราสั่งมีทั้งหมด สาม เมนูค่ะ เมนูแรกคือ Dirty แต่ว่าที่นี่นะคะ ไม่ได้เรียก Dirty มันเรียกว่า
ข่าวดี
คาวดี้หรือโคนดี้นี่แหละ
ข่าวดี ข่าวดี
โคนดี้อะไรนี่แหละเออไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เรียก Dirty ก็ถ้าเกิดใครรู้นะคะ คอมเมนต์บอกนิดนึง แล้วก็มีเมนูอะไรคะ
ลาเต้เย็นค่ะ
แล้วก็ไทยไทยทีลาเต้
ใช่
คือ Dirty ที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเข้มข้น รสชาติถ้าเกิดใครชอบกาแฟน่าจะชอบมากเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกนะมันไม่ได้นัวนมมากอะแต่มันมันจะออกรสกาแฟเลย
มันจะมีความเข้มของกาแฟ เพราะว่าขนาดกินลาเต้นะคะ ยังมีความเข้มของกาแฟค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ที่นี่นะคะ การันตีด้วยรางวัลของเหมือนจะเป็นนักชงกาแฟป่ะเป็นลาเต้อาร์ตอะเออใช่ลองมาชิมค่ะร้านนี้อร่อยมาก
บาริสต้าเลย
ใช่ แต่วันนี้นะคะ เสียดายที่แบบจริงๆอะอยากกินลาเต้อาร์ตให้ทุกคนเห็น แต่ว่าด้วยความที่วันนี้มันเป็นการเที่ยวคาเฟ่แบบ New Normal นะคะ เขาห้ามนั่งรับประทานในร้านค่ะ ก็เลยเราก็เลยแบบเลือกกินเมนูที่มาแบบกินง่ายดีกว่า เพราะถ้ากินลาเต้อาร์ตได้กลัวจะไม่เห็นถึงความสวยของลาเต้นะคะ
อยากจะบอกว่ามุมถ่ายรูปนะคะ ดีมากถ้าคือคือทุกคนต้องมาลองอ่ะ ตอนนี้นะคะเป็น มีนโยบายว่าห้ามนั่งกินในร้าน ฉะนั้นก็คือระหว่างรอรอเครื่องดื่มสามารถถ่ายรูปนอกร้านได้นะคะ หรือว่ามานั่งกินข้างนอกแบบเราก็ได้ตากแดดฆ่าเชื้อ
ใช่ รับรองเชื้อไม่มาแน่นอนจ้า
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราจะได้รูปตรงไหนยังไงบ้าง เพราะว่าคอนเทนต์เราก็คือต้องได้รูปเท่านั้น
ไปที่ไหนต้องได้รูปนะจ๊ะ
โอเค ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยจ้า และตอนนี้นะคะ พวกเราสามคนก็เสร็จสิ้นภารกิจกับร้านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ก็คงจะเห็นแล้วว่าการเที่ยวคาเฟ่แบบ New Normal เนี่ยเป็นยังไง ก็จะมีบรรยากาศให้ดูคร่าวๆ เนาะ
ได้รูปเยอะแยะมากมายนะคะ ก็สำหรับร้านนี้เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ในคลิปว่าอยู่แถวไหน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย